せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่สิบแปด หลังมื้อเย็น คุณชายทั้งสองแยกย้ายกลับบ้านไปแล้ว เฟิงเย่นอนไขว่ห้างอยู่บนตั่งนุ่ม รับเงินแต่ไม่ต้องรับแขก ชีวิตแสนสุขโขเช่นนี้ช่างวิเศษนัก แม่นาง รับผลไม้แช่อิ่มหรือไม่ มีคนเคาะประตูห้องเฟิงเย่ พ่อค้าเร่จากข้างนอกร้องเสนอสินค้า ผลไม้แช่อิ่มหวานนุ่มหอมอร่อย กินแล้วชื่นใจ หลิงซูได้ยินก็ตาเป็นประกาย นายท่าน เฟิงเย่เหลือบมองนางแล้วหัวเราะ เจ้าหยิบเงินไปซื้อเอง ข้าเอาลูกเหมยหวานหนึ่งเลียง ได้เลยเจ้าค่ะ เจ้าลูกแมวจอมตะกละกระโดดดึงดึงไปเปิดประตู พ่อค้าเร่ยิ้มตาหยี แม่นาง รับผลไม้แช่อิ่มหรือไม่ เอา ข้าเอาท้อแช่อิ่มกับกุ้ยหยวนแห้งอย่างละหนึ่งเลียง อ้อ แล้วก็เอาลูกเหมยหวานให้นายท่านของข้าอีกหนึ่งเลียงด้วย หลิงซูว่าพลางน้ำลายสอ หยิบเงินในกล่องให้คนขาย จากนั้นก็รับห่อกระดาษมาจากพ่อค้าเร่ เฟิงเย่มองหลิงซูยื่นลูกเหมยหวานให้ตน ขณะที่อีกมือกอดห่อกระดาษสองห่ออย่างมีความสุข แล้วก็ยิ้มอย่างใจดีพลางเอ่ย มีของอร่อยไม่ควรกินคนเดียว เจ้าสนิทกับสาวใช้คนอื่นๆในหอมิใช่หรือ เอาผลไม้แช่อิ่มของเจ้าไปแบ่งพวกนางกินด้วยสิ รีบไป หลิงซูฟังแล้วก็เห็นดีด้วย เปิดประตูวิ่งตือออกไปทันที เฟิงเย่ยิ้ม พลางลุกไปปิดประตูลงดาน แกะห่อกระดาษแล้วเทลูกเหมยใส่กระปุกบนชั้นวาง จากนั้นก็ฉีกห่อกระดาษที่ใส่มาอย่างคุ้นเคย แล้วหยิบกระดาษที่ซ่อนอยู่ด้านในออกมา เริ่มตรวจสอบหวังฮั่นแล้ว เฟิงเย่หัวเราะกับตัวเองเบาๆ เฮ้อ องค์ชายใหญ่อินของเรายังไม่ยอมตายใจสินะ แค้นฝังลึก เยี่ยมจริงๆ นางเผากระดาษแผ่นนั้นแล้วเปิดประตูอีกครั้ง พิงวงกบประตู สายตามองไปยังห้องตรงข้ามชั้นสอง ห้องหนึ่งบนชั้นสองเปิดประตูกว้าง เสียงสวนเสเฮฮาดังมาจากด้านใน คุณชายเมาแล้วนะเจ้าคะ แม่นางสามสี่คนนั่งขนาบข้างซ้ายขวา ตรงกลางมีบุรุษผิวคล้ำหน้าแดงจัดด้วยฤทธิ์สุรา เห็นชัดว่าเขาดื่มหนักมาก นายท่านไม่เมา คนผู้นั้นโบกมือปัด ก่อนยกจอกสุราขึ้นกระดกอีก นายท่านอย่างข้าคอแข็ง จะเมาได้อย่างไร เหอโฉป้องปากหัวเราะ เอ่ยกับแม่นางคนอื่นว่า ข้าปรนนิบัติต่อเอง พี่สาวน้องสาวทั้งหลายกลับไปพักผ่อนเถิด นี่เป็นห้องของนาง และเขาก็เป็นลูกค้าของนาง คนอื่นๆเพียงมาร่วมสร้างความสำราญ เพื่อหวังเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆ ในเมื่อเจ้าของห้องเอ่ยปากแล้ว เหล่าแม่นางจึงพากันออกไป ประตูห้องปิดลง เหอโฉลุกไปนั่งบนตักลูกค้า ยิ้มอย่างอ่อนหวาน ตั้งแต่นายท่านเข้ามา บ่าวก็เห็นท่านมีสง่าราศีไม่ธรรมดา ดูห้าวหาญองอาจกว่าลูกค้าคนอื่นๆไม่น้อย มันแน่อยู่แล้ว นายท่านยังข้ากรำศึกมาตั้งไม่รู้กี่ปี ลูกค้าคนนั้นยื่นมือไปบีบใบหน้าของเหอโฉด้วยอารมณ์เมาไม้ กระซิบเบาๆด้วยท่าทางลึกลับ จะแอบบอกเจ้าบางอย่าง ข้าเป็นคนของจวนแม่ทัพใหญ่เชียวนะ เงียบไปเล็กน้อย หลังจากนั้นเหอโฉก็แซงทำเป็นไม่ได้ยิน ยิ้มเอ่ยว่า ท่านเมาแล้วจริงๆ ทำไมไม่เชื่อหรือ ลูกค้าแค่นเสียงเหอะ ยื่นมือไปล้วงแผ่นป้ายออกมา เห็นหรือยัง ป้ายสัญลักษณ์จวนแม่ทัพใหญ่ ข้าน่ะอยู่ใต้คนคนเดียว อยู่เหนือคนนับหมื่น ดูแลทั้งจวนแม่ทัพใหญ่เชียวนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เหอโฉหลุบตาไม่พูดอะไร ประคองร่างที่งนเงนไปมาของเขา แต่ระยะนี้มีเรื่องกวนใจข้า น้ำเสียงเขาพลันกดต่ำลง เขาลุกขึ้นไปล้มตัวนอนบนเตียงนุ่มหอม พลางบ่นงึมงำ ชั่วดีอย่างไรก็เป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตายกันมา แต่กลับให้ข้ามาเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนให้ พอเกิดอะไรขึ้นมาก็โทษข้า โทษว่าข้าดูแลไม่ดี ปัดโธ่เว้ย บิดาคงต้องกลับบ้านไปทำนาแล้วจริงๆ ลูกค้าที่มาที่นี่ บ้างก็มีเรื่องกุ้มใจ บ้างก็มีความกดดัน หมายอาศัยสุราปลดปล่อยทั้งสิ้น แต่ไหนแต่ไรบรรดาแม่นางของหอเมิงหุย ได้ชื่อว่าปิดปากสนิทที่สุด ดังนั้นลูกค้าจึงรู้สึกผ่อนคลายกว่าที่อื่น หวังหันนอนแผ่หลาพึมพำตัดพ้ออยู่นาน เหอเฉานั่งอยู่ข้างเตียงใบหน้าแต้มยิ้ม จนกระทั่งเขาหลับไป เหอเฉายื่นมือไปหยิบป้ายห้อยเอวในมือเขา แล้วส่งสายตาให้หลีชิวสาวใช้ประจำตัวของตนเงียบๆ หลีชิวเข้าใจทันที รับป้ายห้อยเอวมา แล้วรีบวิ่งไปที่ถนนเสี่ยงอี้ กระทั่งถึงร้านขายของชำ ก็พลุบเข้าไปข้างในทันที หวังหันนอนหลับฝันดี เมื่อตื่นขึ้นมาก็กวาดตามองรอบๆ เห็นป้ายห้อยเอวของตนวางอยู่บนโต๊ะก็ใจหายวาบ รีบลุกไปเก็บมาไว้ในอกเสื้อ ข้างนอกฟ้าสว่างแล้ว เหอโฉยกอ่างน้ำเข้ามา ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน นายท่านตื่นแล้วหรือ เมื่อวานท่านเมามาก โยนสิ่งของออกมาสเปะสปะ บ่าวไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ดูแล้วน่าจะมีค่า จึงวางไว้บนโต๊ะให้เจ้าค่ะ หวังฮั่นโล่งอก ยิ้มเอ่ยว่า เจ้าช่างใส่ใจนัก ว่าพลางวักน้ำล้างหน้า หลังจากล้างหน้าเสร็จก็จุมพิษนางทีหนึ่งแล้วกลับไป เฟิงเย่นอนจนตะวันขึ้นสามลำไผ่ ลุกจากเตียงด้วยผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ล้างหน้าแต่งตัวอย่างอืดอาด แม่นางคนอื่นเขายุ่งกันจะตายอยู่แล้ว พวกเราดูว่างกันไปหน่อยกระมังเจ้าคะ หลิงซูทำผมให้นางพลางพึมพำ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี เฟิงเย่มองนางผ่านคันช่องเลิกคิ้วเอ่ย ยายหนูน้อยเบื่อแล้วหรือ นิดหน่อยเจ้าค่ะ หลิงซูเบ้ปาก เราแอบไปเที่ยวตลาดซื้อของหน่อยดีหรือไม่เจ้าคะ เอาสิ เฟิงเย่ตอบโดยไม่ลังเล พยักหน้าตกลงทันที ข้าอยากแวะไปดูของที่ร้านชำพอดี ได้ยินว่ามีพวกไม้และหยกดีๆเข้ามาใหม่ หากมีของดี ซื้อมาทำป้ายหยกสักอันก็ไม่เลว หลิงซูพยักหน้า เปลี่ยนทรงผมที่ทำอยู่เป็นทรงกุลสตรีทั่วไปทันที จากนั้นก็หาเสื้อผ้าเนื้อหยาบมาให้นายของตนสวม แล้วมุดรูหมาลอดทางด้านหลังออกไป หากคนรู้ว่าหญิงคณิกาออกมาเดินเตร่บนถนน จะต้องถูกรุมตี แค่ปลอมตัวสักหน่อย คนก็ดูไม่ออกแล้ว สองคนเดินอย่างโจ่งแจ้งไปตามถนนย่านเสียงอี้ หลิงซูกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข เข้าร้านนู้นออกร้านนี้ เฟิงเย่ก็ไม่รำคาญแต่อย่างใด เดินตามนางไปทั่ว พอมาถึงร้านชำจึงเอ่ย เจ้าไปหาที่นั่งรอที่ร้านขายเสี่ยวหลงเปาก่อนนะ ข้าจะเข้าไปดูของในร้านสักหน่อย หลิงซูผู้ใส่ซื่อรับคำอย่างว่าง่าย วิ่งเปียสะบัดไปทันที เฟิงเย่ยกชายกระโปรงเดินเข้าไปในร้านชำ จางกุ้ยเห็นนางก็ยิ้มทัก ลูกค้าต้องการสิ่งใด ร้านเรามีของเพิ่งเข้ามาใหม่พอดี ขอดูหน่อย เมื่อกล่องไม้หงหมู่เปิดออก ก็เห็นป้ายสัญลักษณ์ของจวนแม่ทัพใหญ่อยู่ในนั้น ด้านหน้ามีอักษรสีทองว่าอี้ ที่มุมขวาล่างแกะชื่อเจ้าของป้าย หวังฮัน ฝีมือจางกุ้ยนับวันยิ่งดีขึ้นทุกที เฟิงเย่หัวเราะเบาๆ จริงหรือปลอมยากแยกออกจริงๆ ชมเกินไปแล้ว จางกุ้ยประสานมือเอ่ย ร้านเรายังมีสินค้าเก่าแก่โบราณอีกหลายชิ้น หากลูกค้าสนใจก็ลองเข้าไปดูได้ ไม่ละ เฟิงเย่ปิดกล่อง ตอนนี้เอาแค่นี้ก็พอ ช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้ หวังหันเป็นลูกค้าของหอเมิงหุย และเรียกใช้เหอโฉมาครึ่งปีแล้ว การจะปลอมป้ายห้อยเอวของเขาย่อมเป็นเรื่องง่าย หลังออกจากร้านชำ เฟิงเย่ก็ไปหาหลิงซู ยิ้มตาหยีเอ่ยว่า ได้ยินว่าที่ถนนอานจีมีร้านขายเนื้อย่างเจ้าหนึ่ง กลิ่นเนื้อย่างนี่หอมตลบไปทั้งถนน รสชาติสุดยอดไปเลย เราไปกินมื้อเที่ยงที่นั่นกันดีหรือไม่ แค่ได้ยินคำว่าเนื้อย่าง หลิงซูก็พยักหน้าทันทีโดยไม่ต้องคิด ดีเจ้าค่ะ ถนนอานจีเป็นย่านที่คึกคักเฟื่องฟู เพราะอยู่ถัดจากเขตที่พักอาศัยของพวกขุนนาง แต่ละวันมีผู้สูงศักดิ์ออกมาจับจ่ายใช้สอยไม่น้อย เฟิงเย่พาหลิงซูมานั่งบนชั้นสองของร้านเนื้อย่าง ไม่นานก็เห็นสตรีกลุ่มใหญ่เดินเข้าประตูร้านมา หลี่ซื่อภรรยาของหวังฮั่นชอบกินเนื้อย่างร้านนี้เป็นที่สุด มักพากลุ่มสหายสนิทมาอุดหนุนร้านนี้เป็นประจำ วันนี้โชคดีจริงๆ ที่เฟิงเย่มาเจอคนที่นี่ เราไปนั่งชั้นบนกันเถอะ หลี่ซื่อกวาดตามองในห้องโถง คนมีฐานะและมีหน้ามีตาเช่นนาง ย่อมต้องเลือกนั่งชั้นสอง เฟิงเย่ฉีกยิ้มเอ่ยว่า นี่ หลิงซู เจ้าจำใต้เท้าหวังที่ท่านพ่อพูดถึงเมื่อวานได้หรือไม่ หลิงซูที่อ้าปากกำลังจะกินเนื้อย่างมองนางด้วยสีหน้างุนงง ใต้เท้าหวังอะไร เฟิงเย่มองหน้านางอย่างตำหนิ กระทืบเท้าเอ่ยว่า ก็ใต้เท้าหวังจวนแม่ทัพใหญ่นั่นปะไร ท่านพ่อบอกว่าแต่ก่อนเขาออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับแม่ทัพอี้ มีบารมีใหญ่โตมากมิใช่หรือ ไม่กี่วันก่อนข้าไปสืบรู้มา ตอนนี้เขาอยู่ที่จวนแม่ทัพใหญ่ กลายเป็นข้ารับใช้ไปแล้ว หลี่ซื่อที่กำลังก้าวขึ้นบันไดไปพลันชะงักเท้า นางยกมือให้คนด้านหลังหยุดเดินอย่างไม่สบอารมณ์ จากนั้นก็เดินขึ้นไปเอง ชะโงกดูว่าใครเป็นคนพูด เห็นแม่นางมาด้วยกันสองคนนั่งอยู่ที่โต๊ะหนึ่ง คนหนึ่งนั่งหันหลังให้นาง ส่วนอีกคนที่อยู่ตรงข้ามกำลังพร่ำไม่หยุด เดิมข้านับถือพวกที่ออกไปสู้รบสังหารศัตรูมากนะ แต่พอเห็นคนที่ไปสร้างคุณงามความดีกลับมา ชีวิตต้องลงเอยอย่างตกต่ำเช่นนี้แล้ว ข้าก็รู้สึกว่าน่าเสียดาย ฮ่า ว่ากันตามหลักนะ คนที่มีผลงานอย่างแม่ทัพหวัง สมควรที่จะได้อวยยศ ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสุขสบายสิถึงจะถูก ในอดีต หวังหันเคยเป็นรองแม่ทัพของอี้กัวหรู น่าเสียดายในศึกครั้งหนึ่งที่เผชิญหน้ากับแคว้นเว่ย เขาขาหักจากการต่อสู้กับกวนช่างไห่ บาดเจ็บถึงเส้นลมปราณ อี้กัวหรูเห็นแก่ความภักดีของเขา จึงให้เขาปลดประจำการกลับมาอยู่ที่เมืองปู้อิน และให้เขาเป็นพ่อบ้านดูแลจวนของตน ว่ากันตามตรง ตำแหน่งหัวหน้าพ่อบ้านของจวนแม่ทัพใหญ่ ฐานะไม่ได้ด้อยไปกว่าขุนนางทั่วไปเลย เพียงแต่ฟังชื่อแล้วอาจไม่เพราะหู อีกอย่างถึงจะเป็นหัวหน้าพ่อบ้าน แต่ก็คือบ่าวไพร่ในบ้าน พูดออกมาก็ไม่น่าเชิดหน้าชูตาสักเท่าไหร่ เดิมหลี่ซื่อยังไม่รู้สึกอะไร แต่พอได้ยินคำนินทาเช่นนี้ ก็รู้สึกขุ่นเคืองขึ้นมา นางเป็นถึงธิดาของขุนนางฝ่ายใน ถึงอย่างไรก็พอมีสถานะอยู่บ้าง แต่ต้องมาแต่งงานเป็นภรรยาของข้ารับใช้เช่นนี้ ต่อให้หวังหันได้รับความไว้วางใจจากแม่ทัพใหญ่ นางก็ยังรู้สึกไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี หลี่ซื่อไม่มีอารมณ์กินเนื้อย่างแล้ว หันกายเดินลงบันไดไปทันที หลิงซูอ้าปากค้าง มองนายของตนอย่างอึ้งงัน กระพริบตาปริบๆ ไม่เข้าใจแม้แต่นิดว่าเฟิงเย่กำลังพูดเรื่องอะไร แต่เพราะมีเนื้อย่างเต็มปากจึงพูดอะไรไม่ได้ เห็นคนจากไปแล้ว เฟิงเย่จึงยิ้มตาหยี คีบเนื้อให้หลิงซูเพิ่ม เจ้าไม่ต้องเข้าใจหรอก กินซะ หลิงซูกระพริบตา กลืนเนื้อในปากลงท้อง ทันใดนั้นก็พูดเสียงเบาด้วยท่าทีจริงจัง นายท่าน บางครั้งบ่าวก็รู้สึกว่าท่านมีเรื่องปิดบังบ่าวอยู่ เฟิงเย่หัวเราะอย่างไม่ร้อนตัวสักนิด ข้าจะปิดบังอะไรเจ้า เพียงแต่เรื่องบางอย่างมีแต่ผู้ใหญ่ที่เข้าใจ เด็กๆไม่เข้าใจก็เท่านั้น เข้าใจหรือไม่ เป็นเพราะนางยังไม่โตอย่างนั้นหรือ หลิงซูก้มหน้าครุ่นคิดอย่างจริงจัง ก็ดูเหมือนจะมีเหตุผล เช่นนั้นรออีกสักสามสี่ปีค่อยเข้าใจก็แล้วกัน ตอนนี้ขอกินเนื้อก่อน หลี่ซื่อกลับมาที่จวน ตลอดทางกลุ่มสหายสนิทซุบซิบกันเบาๆ มีคนพูดว่า ข้าว่าแม่นางคนเมื่อครู่พูดไม่ผิดแม้แต่น้อย แม่ทัพหวังเองก็พอมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในหมู่ชาวบ้าน เพียงแต่ก็เสียดายความสามารถของเขาจริงๆ ท่านแม่ทัพใหญ่ให้ความไว้วางใจกับเขามาก ข้าเองก็พูดอะไรมากไม่ได้ สีหน้าของหลี่ซื่อไม่สู้ดีนัก แม้กระนั้นก็ไม่อาจกล่าวโทษแม่ทัพใหญ่อี้ตรงๆได้ ได้แต่กัดฟันทน หวังฝูเหริน ขณะกำลังจะกลับเข้าเรือนตน ข้ารับใช้ในจวนแม่ทัพใหญ่ ก็นำเสื้อผ้าชุดหนึ่งเข้ามาด้วยสีหน้าเบิกบาน จวนแม่ทัพใหญ่จ่ายเสื้อผ้าไหม นี่เป็นของหัวหน้าพ่อบ้านหวัง ท่านช่วยรับแทนเขาด้วย ชุดตัวยาวสีน้ำตาลเทา ตัดเย็บด้วยผ้าแพรตวน แต่ก็เป็นสีน้ำตาลอมสีเทาเดียวกับชุดบ่าวไพร่ในจวนแม่ทัพใหญ่ ดีกว่าตรงที่ลวดลายสวยกว่าของคนอื่น หากเป็นยามปกติ หลี่ซื่อคงดีใจมาก แต่วันนี้นางกลับรู้สึกขัดหูขัดตา นางเหยียดยิ้มเย็นเอ่ยว่า สามีข้าไม่ขาดเสื้อผ้า เขาต้องมารอใส่เสื้อผ้าพวกนี้ด้วยหรือ เอากลับไป บ่าวคนนั้นสะดุ้งโหยง เงยหน้าด้วยความประหลาดใจ เห็นประตูเรือนปิดใส่หน้าดังปัง ฝุ่นตลบเต็มหน้า เขาเกาหัวแกรกๆ ไม่รู้ว่านางเป็นอะไรไป มองเสื้อผ้าในมือตน แล้วจึงนำกลับไปที่จวนแม่ทัพใหญ่ ยามนี้อินเกอจือกำลังดื่มชาอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ของจวนแม่ทัพใหญ่ อี้จางจูนั่งอยู่ข้างๆ สีหน้าน้อยเนื้อต่ำใจ ข้ามันไม่ได้ความ นางหลุบตา ทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง จวนแม่ทัพใหญ่ก็ยังดูแลไม่ได้ อินเกอจือเอ่ย เรื่องดูแลจัดการเป็นเรื่องของบุรุษ จวนเจ้าก็มีหัวหน้าพ่อบ้านหวังคอยดูแลอยู่มิใช่หรือ เจ้าเป็นเพียงสตรีอ่อนแอ จะเป็นกังวลกับเรื่องเหล่านี้ทำไม แต่ว่าอีจางจูขอบตาแดงเรื่อ ท่านพ่อมีข้าเป็นบุตรสาวคนเดียว ทั้งข้ายังร่างกายอ่อนแอขี้โรค เป็นคนไร้ประโยชน์ ยามนี้ในจวนยังเกิดเรื่องเช่นนี้อีก ท่านพ่อต้องผิดหวังในตัวข้ามากแน่ๆ อินเกอจือไม่ถนัดปลอบคน ได้แต่มองนางร้องไห้ ด้วยสีหน้าเรียบเฉยอย่างเสมอต้นเสมอปลาย อีจางจูกัดฟัน ชำเลืองมองเขาอย่างตัดพ้อ พี่อินก็ยังไม่รู้จักเอาใจใส่คนเหมือนเดิม ขออภัย อินเกอจือเอ่ย ข้าจะรีบหาตัวหนอนบ่อนไส้โดยเร็วที่สุด ไม่ให้ท่านแม่ทัพใหญ่ตำหนิเจ้าได้ คำพูดแสนเรียบง่าย แต่กลับทำให้อี้จางจูหน้าแดง บุรุษที่เงียบขรึมพูดไม่เก่ง แต่พึ่งพาได้เสมอเช่นนี้ ช่างทำให้คนหวั่นไหวได้ง่ายจริงๆ เจ้าสงสัยใครหรือไม่ อินเกอจือถาม อี้จางจูได้สติกลับมา นิ้วหน้าตอบว่า คนในจวนล้วนเป็นคนที่ท่านพ่อเลือกมาเอง และไว้ใจได้ทั้งสิ้น ข้าไม่รู้ว่าควรจะสงสัยใครจริงๆ คนเราทำอะไร มักต้องมีแรงจูงใจเสมอ ไม่มีใครทรยศต่อความไว้วางใจของท่านแม่ทัพโดยไร้เหตุผลแน่ เขาโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย มองไปที่ประตู เพื่ออำนาจ เพื่อเงินทอง หรือเพราะถูกข่มขู่ ไม่ช้าก็เร็ว คนผู้นั้นย่อมเผยพิรุธออกมาเอง อี้จางจูพยักหน้าเล็กน้อย เช่นนั้นมิสู้พี่อินมาพักที่จวนสักสองสามวัน จะได้สะดวกต่อการสืบ เออ อินเกอจือมุ่นคิ้วครุ่นคิด อี้จางจูรีบเอ่ย ที่จวนมีคนอยู่มาก พี่อินไม่ต้องเป็นกังวลเจ้าค่ะ ก็ได้ อินเกอจือตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจนัก แค่สองวันเท่านั้น จางจูจะให้คนรีบไปเตรียมการทันที อี้จางจูลุกขึ้นด้วยความดีใจ วิ่งออกไปสั่งคนเตรียมห้อง ด้วยเหตุนี้หลังกินมื้อเย็นเสร็จไม่นาน ห้องของเฟิงเย่ก็มีคนเพิ่มมาหนึ่งคน เฮ้อ เยี่ยอี้ชิงโบกพัดพลางถอนหายใจ น้ำเสียงกรัดกรุ่มยิ่งนัก เฟิงเย่ ข้าไม่ดีตรงไหนหรือ เฟิงเย่ยิ้มพลางรินชาให้เขา ทั้งนิสัยใจคอและรูปโฉมของคุณชายล้วนไม่มีที่ติ เหตุใดจึงถามเช่นนี้ล่ะเจ้าคะ วันนี้อินเกอจื่อย้ายเข้าไปพักในจวนแม่ทัพใหญ่แล้ว เยี่ยอี้ชิงจิบชาแล้วถอนใจอีก แต่จูเอ๋อไม่เคยชวนข้าไปพักในจวนแม่ทัพใหญ่เลย อ๋อ ถูกคนอื่นแย่งผู้หญิงไปนี่เอง เฟิงเย่เลิกคิ้วพลางยื่นมือไปเชยคางเยี่ยอี้ชิง พิศมองใบหน้าเขาอย่างจริงจังครู่หนึ่ง เยี่ยอี้ชิงตกตะลึง คิดไม่ถึงว่านางจะทำเช่นนี้ แต่ก็มิได้ขัดขืน ปล่อยให้นางมองตนอยู่เช่นนั้น ในตาเป็นประกายวูบไหว คุณชายรูปงามดั่งดอกบัวตาล งามล่มบ้านล่มเมือง เฟิงเย่แสดงความคิดเห็นอย่างซื่อตรง หากให้บ่าวเลือก บ่าวจะต้องสร้างเรือนทองไว้ในจวนให้คุณชาย และจะให้เพียงคุณชายอยู่เท่านั้น เยี่ยอี้ชิงถูกแย่จนหัวเราะชอบใจ เขาเบือนหน้าไปหัวเราะ โครงศีรษะพลางเอ่ย ใครๆต่างก็บอกว่าแม่นางที่นี่รู้จักทำให้คนมีความสุข วันนี้นับว่าข้าได้เห็นแล้ว แต่ว่าเขาไม่มาหาเจ้าที่นี่ กลับไปพักที่จวนแม่ทัพใหญ่ เจ้าไม่รู้สึกคับข้องใจหรือ คับข้องใจเรื่องใดกัน เฟิงเย่ไหวไหล ลูกค้าล้วนไปไปมามา นับประสาอะไรกับนายท่านที่ฐานะสูงศักดิ์ผู้นั้น เขาจะพักที่ใด ก็มิใช่เรื่องที่หญิงคณิกาอย่างบ่าวจะไปตัดสินได้ เขาจะไปก็ไปเถิด อีกสองวันบ่าวก็จะปรนนิบัติท่านแล้ว ช่างเป็นคนใจกว้างจริงๆ ใจกว้างเสียจนราวกับไม่มีความรู้สึกใดๆกับอินเกอจื่อแม้แต่น้อย หากมิใช่ว่าครั้งก่อนเขาเห็นแววตาเช่นนั้นของนาง เยี่ยอี้ชิงก็เกือบจะเชื่อคำพูดเหลวไหลนี้แล้ว สตรีผู้นี้มีหลายโฉมหน้าจริงๆ ทั้งเย้ายวน อิสระไร้เงื่อนไข พยศดื้อรั้น เย็นชาห่างเหิน เขาสังเกตนางมานานแล้ว แต่ก็บอกไม่ได้ว่าด้านใดคือตัวตนที่แท้จริงของนาง เหตุใดจึงมีคนน่าสนใจได้ถึงเพียงนี้นะ ข้ายังนึกว่าเขามีความรักใคร่ในตัวเจ้าเป็นพิเศษ เจ้าก็น่าจะรู้สึกอะไรกับเขาบ้าง เยี่ยอี้ชิงยิ้มอ่อนโยนดูไร้พิษภัย เฮ้อ เจ้าว่าพวกเขาสองคนอยู่ด้วยกัน หากเกิดเรื่องที่ไม่ควรเกิดจะทำเช่นไรดี อาจเพราะปรนนิบัติภูเขาน้ำแข็งอย่างอินเกอจื่อจนเคยชิน พอได้พบบุรุษที่มีบุคลิกอ่อนโยนสดใสเช่นนี้ เฟิงเย่จึงยังรู้สึกวางตัวไม่ค่อยถูก มุมปากกระตุกเล็กน้อยก่อนตอบ ไม่เกิดเรื่องอะไรหรอกเจ้าค่ะ แต่บ่าวมีคำถามหนึ่ง อยากถามท่านมานานแล้ว อะไรหรือ ได้ยินว่าท่านเคยขอคุณหนูอี้แต่งงาน เฟิงเย่ถามซอกแซกอย่างใคร่รู้ ฐานะเช่นท่าน เหตุใดนางจึงปฏิเสธเล่า
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ